อันเนอันเนอันเน อะจะจะ
อร่อยไหม
หัวเราะเว้ยหัวเราะเว้ย
เน่
แหม
เน่ เน่เน่เล่นกล้องไงเนี่ยเล่นกล้องแล้ว
ตาคนเดียวเลยนะ
เหรอ
<laughs>
จ้าเอ๋ เดี๋ยวมองหน้า
ไอ้แว่นเลยแล้วขนาดเลย เก้าสิบกว่า
ต้องมีแมลงวันอยู่ตัวนึง
สี่สิบเก้า
เออ
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ป้าไม่เอาน้ำ
เมื่อคืนก็ไม่เจอเนี่ย
ลดไป
อ่ะ
เมื่อคืนก็ไม่เห็น
สี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เอาน้ำแข็ง
รถจอด
แว่น
อยู่
สี่ที่ไฟฟ้า
อ๋อเมื่อคืนไปนู่น
คืนไป
ไฟฟ้า
ลีลาศ
ไปเจ้าสัว
น้องจะซื้อเนี่ยในลาซาด้า
ชมรมลีลาศกับ meeting
ลดหกสิบเปอร์เซ็นต์ไปซื้อในโรงพยาบาลก็ได้เขาเรียกว่าซิกาพัทเอพี
ครีมอะไร
เอ๊ะแล้วไอ้ไอ้ไอ้ฟูทั่วไปมีปะ
ไม่มีในโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่นครปฐมมี
อ่ะได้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 
เออหนักใจก็มี
ได้เอ๋
โอเค
ได้เอ๋น้องเฮ
มันไอตัวเนี้ยมันจะดีกว่าจริงๆอ่ะมันมี
ป๊าป้าอยู่ไหนป๊าป้า
ไอซิกาพัท
มันเป็นครีมทาตัวใช่ปะ
อ่าใช่
ป๊าป้าอยู่ไหนอ่ะ
แก้แพ้เหรอ
ป๊าป้าหนูอยู่ไหน
ก็ปกติ
ป๊าป้าอยู่ไหน
ไม่ถ้าทาหน้ามันมีบีไฟเจลบางหลวง
ดึงดึงดึง ดึงดึง
ซิกาพัทเอ้ย
ดึงดึง
ซิกาพัทโอบีไฟอ่ะไอที่เป็นหลอดอ่ะอันนั้นให้ทาหน้าแต่พี่จะ
ดึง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  เห็นไหมคุณแม่อยู่
อ๋อ
ให้ทาตัว
บีไฟก็ตอนนั้นก็เอาซองซองเหมือนน้องมาสองอัน
อันนั้นก็ใช้ได้
มัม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 
อะไร
วันวันนี้
แพ้ไง
จริง
อ่ะเข้ามาดิ
ลูก ลูกชายครูอารีเขาจะมา
ทาแล้วก็
happy birthday คุณแม่ย้อนหลังว่างั้น
ได้มันเป็นตัวไอดีไฟ
คุณครูอารีนี่ birthday เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม
ลอง
เมษายนที่ผ่านมา
เป็นเจล
แหม
มันเป็นตัว healing
ครบรอบเท่าไหร่นะ
หกสิบนะ
ห้าสิบเก้า
นี่
เป็นเจลอาบน้ำ
นี่ไง
เนี่ยหกสิบ
ฮะหกสิบอ่า
หกสิบ เนี่ยหกสิบกับอีกกี่วันเนี่ย คุณนั่งหกสิบแล้วเหรอ ยี่
อ้าว
สี่ยี่ห้ายี่หกเก้า
แก่แล้ว
<laughs> เออต้องยอมรับ
ต่อไปกี่ ml
แก่แล้วแก่แล้ว
ต้องยอมรับความจริง
สี่สิบมิลลิลิตรมันมีหลอดใหญ่กว่านี้ไหมอ่ะ
อืม ลาวของเราเราก็จะไม่ใช่คนดำ พอมาอยู่กับคนจีนแล้วเราเป็นคนดำ
ก็นี่ไง
ยังไม่ได้มา
ได้แค่
ลืม
ไอเราก็ผิวเดียวกันเนี่ยแต่คู่เขยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ้าว นี่ซื้อ
พอแก๊กนี่ก็
แม่เลือกเอง
ไม่ใช่ผิวดำนะเขาเรียกคนผิว
ไม่งอแงนะเนี่ย
ผิวแทนผิวแทน
เรื่อง
ไม่งอแงนะ
ยังยังไม่ถึงช่วงเวลาครับ
ค่ะ
ให้ผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน
ตาม
เออ
มาจากออกกลางวัน
คือแบบว่าอะไรของเห็นแก่
มันจะไปเที่ยวไหนกันมันดูข้าวเหนียวดูข้าวเหนียว
ใจ
เอากินก่อนเลยไหมลองชิมก่อนไหมลองชิมก่อนไหม
ฮะ ได้
อ่ะ
ของชอบ
แม่ทำอะไร
ลุงถงลุง
เขาเป็นเบาหวาน
เอาไหมหน่อย
เป็นเบาหวาน ไม่ปฏิเสธกิน
เอาไว้เอาไว้รักษาเอา
อืม แหม
กินไปก่อนเอาไว้รักษาเอา
เออ
อาจารย์กี่ใบ
ยัง
นี่
น้องเนไปอยู่กับใครก็ได้
ไอ้เน่ไอ้เน่ไอ้เน่เอ้ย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 
คุณแม่รู้ว่าลูกลูกจะมานะนึ่งก๋วยเตี๋ยวเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่จะลองลองนึ่งลองนึ่ง
อืม
เห็นลองมาหลายลองแล้วก็อร่อยทุกลอง
อืม อืม
ไม่
เออ
ไม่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 หวานเกิน
โอ้ย
ตกใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้วันนี้สงสัยยิ่งแรงเลยนะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าว่าจะไปโคราช
วันนี้ ตกตั้งแต่เมื่อวาน
โคราชนี่ตกได้เรื่องเลยนะ
เขาไประยอง
อืม
พอขึ้นทางด่วนเห็นฝนตกเยอะ เขาบอกเออป้าเขาเลยบอกว่า แล้วทำไมยังตอนยังไม่จองโรงแรมแล้วทำไมมันไม่ตกมันไม่ทำไมตกไอ้ไม่ตกแล้วพอจองโรงแรมเสร็จแล้วทำไมตกไม่เท่าไหร่ยี่สิบหรือสามสิบ
ทำไมฝนต้องมาตกตอนที่จองโรงแรมด้วย
เป็นเอ่อไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เป็นเป็นญาติๆหนูอะค่ะไม่ไม่ค่อยได้เจอค่ะ
นะ
นะ
ต้มยำ
เอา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 เกือบนี้แหละ
ถูกใจคุณพิมพ์พิมุกแล้วแหละ
พอแล้ว
พอรู้หลานโทรไปบอกนะข้าวเข้า ไม่กินแล้วรอกินเย็นอย่างเดียว
คุณมาก ตอนที่โทรไปกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ลมกำลังแรง
อ่า อืม
แล้วพอกินก๋วยเตี๋ยวที่ใต้สะพานของเขาเปิดอ่ะ
อืม
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม
ไม่สั่งแล้ว
แล้วพอกินกินแล้วทีนี้ก็สั่งข้าวเปล่ามาจานหนึ่ง
อร่อยดิ
อ่
อืม
ไอ้ข้าวเปล่ามาจานนี้ก็เยอะเนี่ยเอาก๋วยเตี๋ยวใส่
า
อืม
ใส่จานข้าวนี่คนมานั่งกินข้างๆอ่ะเขาบอกพี่พี่ขอชามนั้นใส่เศษอาหารหน่อยแล้วกำลังกินอยู่อ่ะ
อืม
น้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะแบบถ้วยข้าวเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่ข้าวพี่พี่ขอชามนั้นอ่ะเอาใส่เศษอาหารหน่อย
ขอขอถ้วยแบ่งหน่อยดิ
แล้วบอกยังยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็บอกอย่างนี้ต้องตบเขาพูดเขาพูดเองนะคือแบบเหมือนกับเราต้องตบเขาอะ
เออ อ้าว
หน่งได้สั่งปลาดุกฟูป่ะ
โอ้มาเร็วดีจังทีนี้ มีข้าวเหนียวมะม่วง
เมื่อตอนเช้าเมื่อตอนกลางวันกินข้าวต้มเออ
ยังเป็นเบาหวานอยู่
นี่ก็
สองอันนี้มันต่างกันยังไง
แล้วอันหนึ่งเป็นต้มแซ่บอีกอันหนึ่งเป็นข้าวแตก
ปลาปลา
โอ้ไม่มีนี่เหรอ
ปลา
ไอ้อะไรนะต้มเนื้อ
ตับไก่
อ่า
ไม่ใช่
ต้มเนื้อพ่อบอกว่าไม่มีเนื้อพ่อเลยเอาทะเลแทน
เอานี่เดินไปนู้น
เอ๋เอ๋
ซื้อเป็นแกลลอนใหญ่ครับ
ไม่
ให้อิ่มนะ
ขวดแทน
คุณแม่
ทำไมไม่ซื้อแกลลอน
อิ่ม
ถูกกว่า
อ่า
สั่งพวก sparkle พวกอะไรเนี่ยที่เป็นเป็นแกลลอน
อยากจะสั่งอยู่แต่ลองติดต่อแล้วรถมันวิ่งมาไม่ถึง
คุณแม่เจริญอาหารเติมแล้วเติมแล้วนี่เพิ่งกลับจากศรีสะเกษ
นี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
พอไปศรีสะเกษนี่หายแล้งเลยฝนตกเลย
ค่ะ
ถ้าคุณแม่ไม่ไปนี่ฝนยังไม่ตกนะ
ค่ะ
อืม แรงนี้มานี่ผ่านโคราชด้วยใช่ไหม
ผ่าน
เออผ่าโคราชตกระเนระนาดหมดเลย
โอ้โหเลย
มาก่อนมันรู้สึกตกพายุจัดเลยตรงสูงเนินดีนะ
อืม โอ้โห ไปพิจิตรไปพิจิตรแม่น้ำมันน้ำยม
ไปโคราชใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง
เอ้า ไม่มีเลย
อร่อย
มันสองร้อยห้าสิบกว่ากิโลอะ
อร่อย อร่อยไหม
งานพ่อพ่อจะบอกพ่อกลับแค่แต่
นี่เจริญอาหาร
ดีแล้ว
ไม่กลับเลย
คนเนี่ยช่วงปลายปีหลังสิงหาเป็นต้นไปจะดีมาก โอ้คนนี้ยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย
อืม
วันนี้ไม่ทันโตเลย
โอ้คนนี้จะลากก้อนโตโอ้ ไว้ก่อนใจเย็น
มีทีเดียวไปเลย ตอนนี้
ไอ้น้องไอ้น้องอย่าวางใจเลย
ตอนนี้พ่อกับแม่ยังมีแรงเลี้ยงอยู่
อย่าวางใจนะ
ยังหน่อยละ
รีบรีบมีเลย รีบรีบมีเดี๋ยวพอนะนะแบบพี่นุกอ่ะพอหลายๆปีแล้วก็เลย
แล้วมีลูกช้า
ไอ้นุกเลยไม่มีเลย
ไม่อยากจะมี
ไอ้ลูกมันแต่งปีห้าสองนะมกราห้าสอง
พอหลายๆปีแล้วไม่อยากจะมี
ห้าสองห้าสามห้าสี่หกเจ็ดห้าแปดหกหกปีไปแล้ว
ไอ้ยีนหกขวบแหละไอ้ยีนเนี่ยแต่งเจ็ดกันยาห้าหนึ่ง
อืม
อืม
ไอ้ลูกมกราห้าสองแค่ช่วงห่างกันไม่กี่เดือนเอง
อืม
นี่จริงปู่ยะตายาเขาว่างนะ
นี่จะอาบน้ำเหรอ
ไอ้อย่างนี้เลี้ยงทั้งวันก็เลี้ยงได้ถ้าเป็นเงี้ย
ลุงอ่ะคนเนี้ยเขาเลี้ยงเก่งนะ
เออ
มีลูกสามคนเขาเลี้ยงอ่ะ
มันไม่ใช่เลี้ยงเก่งมันงอแงยีนะว่ามันร้องจริงๆใช่ไอ้ยีนมันร้องจริง
โอ้โห พ่อนมใส่ปากตลอดเลย
ๆสู้กล้องหน่อย
ถ้ามีลูกเนี่ยมีลูกอย่างเงี้ยเร็วก็ดีเหมือนกันแหละพอพอแบบเราอายุเยอะแล้วลูกเราก็เรียนจบแล้วอะไรแล้วอ่ะ น่ะน่ะน่ะมาโหแล้วอยู่กับคุณปู่อยู่ดีจริงๆ
กำหมัดตั้งการเมื่อไหร่ก็รู้ แอบตัวเลย
เนี่ยเหรอ คุณพ่อเลี้ยงเก่งไหม
นี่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 
แย่งกัน
ข้าวเหนียวมะม่วงครับ ผมเองเป็นเบาหวานอยู่ เกือบสองร้อย แต่เห็นข้าวเหนียวมะม่วงแล้วผมอดไม่ได้
กินนิดเดียวพอ
มีสองร้อยกว่า
นะสองร้อยกว่าใช่เหรอ
ต้องกิน ต้องกิน
มันเขาไม่เกินร้อยยี่สิบไม่ใช่เหรอ
อะไรเบาหวานนะ
เออไม่ให้เกินร้อยยี่สิบ
เอา ก็คนเป็นมันต้องเกินดิเออ
มันถึงก็สามร้อย
นะ
คนเป็นมันก็ต้องเกินดิ
เขาไม่ให้เกิน
อันนั้นน่ะนะสองร้อยกว่าใช่ป่ะ
อะไรวะ
แล้วลดมาเหลือร้อยเก้าสิบเก้า
ไอ้คนไม่เกินมันก็ไม่เป็นน่ะดิ
แล้วลดมาเหลือร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้ก็ถามพ่อเป็นไงไปตรวจเหลือร้อยกว่า
จ๋ามาแล้วกินพอแล้วกินพอแล้ว
แล้วเรียกกิ๊กอ่ะ
เอาเดี๋ยวนี้จะเพิ่งไปไหนเพื่อให้เข้าบรรยากาศนั่งงั้นก่อน
แล้วเรียกกิ๊กเรียกเรียกกิ๊กว่าไงแม่เหรอ
เอาเอ้ยพวกเราช่วยกันร้องเพลง Happy birthday to you
แล้วคุณแม่ ตั้งดาว
Happy birthday to you
ไม่มีเค้กไม่มีเค้ก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ่า
กระดก
แม่ทำอะไร
เอ้า
ครบรอบหกสิบปีขอให้คุณครูอารี อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงนะ
เจริญรุ่งเรือง
อาจจะแล้วนะคุณแม่บอกต้องเจริญรุ่งเรืองอ่า
ให้หมดหนี้หมดสินไวๆ
ขอบคุณมากค่ะเยอะช่วยกันสนับสนุนกิจการแล้วกันนะคะ
ไปพูดได้ไงขอให้หมดหนี้หมดสินไม่ได้เราไม่มีหนี้มีสิน
มีนี่แยะ
เออเนี่ยไปไปบอกให้หมดหนี้หมดสินเรามีแต่ทรัพย์สินงอกเง เออ เออ
เจอเมืองกิน
ขอ ขอให้หมดหนี้หมดสินมันผมไปบอกแล้วว่าเรามีหนี้ สุขสันต์สุดขีด Happy Eat Day เป็นวันฮาเฮ I like today จริงๆ กำหนดเวลาชวนเพื่อนมา meeting Eat food and drink โจ๊ะทิงทิงสวนเสมากันดังว่า พร้อมหน้าทันที มาก่อนก็ดีมาช้าก็มีทันเฮ วันเกิดอยากกินอร่อยริ้นชอเจ ร้านลูกเกรดเอ บรรยากาศดีดี ไม่ใช่ birthday แต่เป็น Eat Day เอาฮาเอาเฮ สมคะเนจนอิ่มมี Yes I like day Yes I want day พี่มันเต็มเกเป็นเสน่ห์ของวันนี้ วันที่อยาก จะกินเก็บออมไว้ส่วน สมควรจดจำ เป็นคุณธรรมปฏิบัติตามให้ชินไว้พรก่อนจากวันเกิดอยากจะกิน ร่ำรวยทรัพย์สินเฮงเฮงวินชัยโย สุขสันต์สุดขีด Happy Eat Day เป็นวันฮาเฮ I like today จริงๆ กำหนดเวลาชวนเพื่อนมา meeting Eat food and drink โจ๊ะทิงทิงสวนเสมากันดังว่า พร้อมหน้าทันที มาก่อนก็ดีมาช้าก็มีทันเฮ วันเกิดอยากกินอร่อยริ้นชอเจ ร้านลูกเกรดเอ บรรยากาศดีดี ไม่ใช่ birthday แต่เป็น Eat Day เอาฮาเอาเฮ สมคะเนจนอิ่มมี Yes I like day Yes I want day พี่มันเต็มเกเป็นเสน่ห์ของวันนี้ วันที่อยาก จะกินเก็บออมไว้ส่วน สมควรจดจำ เป็นคุณธรรมปฏิบัติตามให้ชินไว้พรก่อนจากวันเกิดอยากจะกิน ร่ำรวยทรัพย์สินเฮงเฮงวินชัยโย ไม่ใช่ birthday แต่เป็น Eat Day เอาฮาเอาเฮ สมคะเนจนอิ่มมี Yes I like day Yes I want day พี่มันเต็มเกเป็นเสน่ห์ของวันนี้ วันเกิดอยาก จะกิน
แต่เขาต้มหมดแล้ว
อยากให้เขา
ต้มหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
ข้าวต้มข้าวต้มเอาข้าวต้ม ใช่ใช่ยังไม่กินไขมันเลยข้าวต้ม กินมาเดี๋ยวจะเสีย แช่ฟรีซไว้แล้วก็ต้มใหม่
ก็กินกินทั้งน้องเมย์กินทั้งแม่ แม่กินก็กินน้องเมย์ก็กิน
บ้านเด็กๆเยอะ
มีมีน้ำเมือง
แล้ว
เออเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง
บ๊ายบายครับน้องเมย์
เอ อ
บ๊ายบายน้องเมย์บ๊ายบายลูก อาจารย์เอ๋
บ๊ายบาย
ให้ขอมาด้วยนะถุงเปล่าด้วยนะ
เรานี่
เบื้องหลังเบื้องหลังเนี่ย
ตามนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงไงเนี่ยใช่ไหม
เออใช่ใช่
ลูกพี่ไม่กินก้าง ลูกพี่กินเนื้อ
แบบที่ท่าน
อ่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าไว้
ประยุทธ์นี่เขาชอบดูหนังดูละครเหมือนกันนะ
อ่ะคนทันสมัย
นะ
ทันสมัย แต่รักษาความเป็นไทยไว้ด้วย
ใช่
เนี่ยเห็นไหมต้องอย่างนี้
ชอบใส่ผ้าไทย
อืม
อ่า
ๆเนี่ยพูดถึงเนี่ย
คือเราต้องก้าวทันสากลแต่ต้อง
เอาไปดูดอ่ะอ๋อหางจับแล้วดูดข้าวจาน
ไม่ ไม่ลืมความเป็นไทย
ได้นี่ไง
อ่าเห็นไหม
เอ๊ะขอพี่หน่อย
เออเดี๋ยวพริกอร่อยอ่ะพริกทอดนี่ก็ไป
อ่ะพี่อ่ะ
หมาที่บ้านชอบกินพริกเผาอย่างเงี้ย ชอบจริงๆเลยเนี่ยมันไม่ได้นะ
น้ำจิ้มด้วย
อืมนั่นน่ะมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อืม
คุณแม่ขอหวยตัวขอหวย ขอหวยเลขสามตัวดิ
แม่ก็ยังเอาตัวไม่รอดแล้วเสียไปเว้ย
เอาบอกมันจะถูกอ่ะ
<laughs> ถ้า
ลูกหลานเสียอีก
ถ้าแม่รู้นะ
ไอ้บอกเข้ามาว่าจะได้ซื้อนะลูกสามหกสี่เฮ้ยคุณแม่
อืม หมาหมาที่บ้านมีกี่ตัวอีก
สามตัว
สามตัวนะ
เนี่ยมะม่วงใส่จาน
เออ
มะม่วงไม่เอามะม่วงต้องกิน
ไม่เอานะไม่เอาเหรอ
หวานใส่ตู้มา
เฮ้ยไม่ต้องใส่ถุงแล้วกินในตรงนี้ให้หมดตรงนี้เลย
ได้กินหมดเลย
เออ เออเอาไปไอ้ทีม อันนี้เขาเรียกว่ากลัวผัวกินไง
ธรรมดาเนี่ย
กลัวหวานไง
ธรรมดาก็ไม่กินหรอกนะ
เออ
ธรรมดาไม่กิน
เนี่ยนี่มันห่วงผัวหรือห่วงตัวเองวะ
กินเองเลย
เออ
ยอมเสียสละเนี่ย
ไม่เออ แม่
เสียสละไม่ยอมกินเอง
อืม ไปกลับ เขาจะปิดร้านแล้ว โอ้ยลุงสบายตอนนี้ป้าแกโอ้ยกิน
มะนาวโซดา
น้ำไม่นี่ไหม เราก็บอกกิน
มะนาวโซดาแก้อะไรเป็นด่าง
เออ
มันเป็นด่างไง มะนาวเออเมื่อคืนเมื่อคืนนะ
แต่ต้องกินอะไรแบบพอดีพอดีนะคะอะไรมากไปก็ไม่ดี
ผ่ามะนาวไปเป็นสิบลูกคะกินเยอะก็ไม่ดี
อะไรอะไรมากไปก็ไม่ดี
เออกินน้ำมังคุดไหมกินถอยออกไปก่อน
ไหนเนาะ เนาะน้องสตาร์ทรถน้องมาทำบุญสิลูก
อ้าวน้องยังไม่ได้ให้คุณแม่
เดี๋ยวไม่ทำอ่ะ
อืม